มันเริ่มจากเสียงเพลง เพลงที่เพราะจับใจ เหมือนเสียงกระซิบจากใครสักคนในความฝัน ผมเดินทางเข้าไปในป่าลึกแห่งนั้น ตามคำร่ำลือถึงความงามที่ไม่มีที่ใดเทียบ ผมเป็นช่างภาพอิสระ ชอบเก็บภาพความงามของธรรมชาติ แต่ครั้งนี้มันต่างออกไป 3 วันแรกทุกอย่างราบรื่น ผมได้ภาพสวยๆ มากมาย แสงเช้าลอดผ่านม่านหมอก น้ำตกสีมรกต ดอกไม้ป่าที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน แต่พอเข้าวันที่สี่ ผมเริ่มได้ยินเสียง เสียงเพลงที่ว่า ตอนแรกผมคิดว่าหูแว่ว อาจจะเหนื่อยล้าจากการเดินทาง แต่เสียงมันชัดขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีคนร้องเพลงกล่อมอยู่ใกล้ๆ ผมพยายามหาต้นตอของเสียง ตามเสียงไปเรื่อยๆ ลึกเข้าไปในป่า ผมจำได้ว่า ตอนนั้นเริ่มรู้สึกแปลกๆ เหมือนมีใครกำลังมองผมอยู่ตลอดเวลา ลมพัดวูบวาบ ใบไม้สั่นไหวผิดปกติ แต่ผมก็ยังคงเดินหน้าต่อไป ตามเสียงเพลงนั้นไป จนกระทั่งผมเห็นเธอ ยืนอยู่กลางป่า แสงจันทร์สาดส่องลงมาที่ร่างของเธอ ผมเห็นแค่ด้านหลัง ผมยาวสลวยปลิวตามลม เธอใส่ชุดสีขาวบางเบา และกำลังร้องเพลงนั้น เพลงที่ผมตามหา ผมเดินเข้าไปใกล้เธอ คุณครับ คุณร้องเพลงเพราะมาก ผมพูดออกไป แต่เธอไม่ตอบ เธอเพียงแค่หันหน้ามา ผมไม่เห็นอะไรเลย นอกจากความว่างเปล่า ดวงตาของเธอว่างเปล่า ไม่มีแววตา ไม่มีชีวิต เธอค่อยๆ ยกนิ้วขึ้นชี้ไปข้างหน้า ชี้ลึกเข้าไปในป่าที่มืดมิด เข้าไปสิ ข้างนั้นสวยงามกว่าที่คิด เสียงของเธอเย็นเยียบ ราวกับน้ำแข็ง ผมรู้สึกเหมือนถูกสะกดจิต ผมก้าวเท้าตามเธอไป หลังจากนั้นไม่มีใครเคยเห็นผมอีกเลย ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับผมในป่าลึกแห่งนั้น รู้แต่ว่าเสียงเพลงนั้นยังคงดังก้องอยู่ในป่าตลอดไป รอคอยเหยื่อรายใหม่ คุณเคยได้ยินเรื่องเล่าของนางไม้ที่ล่อลวงคนเข้าไปในป่าแล้วหายไปไหม บางทีเสียงที่คุณได้ยินอาจไม่ใช่แค่เสียงเพลง ถ้าฟังแล้วรู้สึกขนลุก อย่าลืมติดตามหลอนติดหูนะครับ ตอนต่อไปอาจยิ่งกว่านี้ เคยเจออะไรคล้ายๆ แบบนี้ไหม ฝากเล่าไว้หน่อยครับ